ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการใจเขาใจเรากันต่อในช่วงที่สองนะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านค่ะที่เป็นผู้บริโภคนะคะแล้วก็อยากจะได้รับความรู้เพิ่มเติมต่างๆนะคะสามารถโทรมาปรึกษาท่านรองไพฑูรย์ได้เลยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า นั่นเองค่ะรวมไปจนถึงข้อความด้วยนะคะที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ ค่ะส่งข้อความมาทักทายเราได้ค่ะเพียงแค่ข้อความละสามบาทเท่านั้นนะคะสวัสดีคุณกวางด้วยค่ะคุณกวางถามว่าไปสงกรานต์ที่ไหนคะท่านรอง
ครับ
ค่ะไปไหนดี
สงกรานต์คงไม่ได้ไปไหนหรอกครับก็คงอยู่กับพี่น้องประชาชนผู้บริโภคเพราะเราจริงๆแล้วเนี่ยรายการเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะ
ค่ะ
อยู่กับท่าน
ค่ะ
รับใช้ท่านนำข้อมูลมาเสนอขอเพียงแต่ท่าน
ค่ะ
เป็นกำลังใจเราบ้างนะครับนะครับรายการเราเนี่ยเรายังคิดว่าฟังเราทุกวันเนี่ยท่านจะมีสตินะครับท่านจะมีสติว่า
อืม ค่ะ
ไม่รู้ดิท่านอาจจะมีสติอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนมาเตือนกระตุกอ่ะ
อืม
อ่ากระตุก
ค่ะ
ว่าเฮ้ยยังมีไอ้นั่นนะว่ายังมีคนทำผิดตรงนี้นะ
อ่า
ยังมีตรงนี้ตรงนี้นะแล้วเฮ้ยเรามีข้อคิดดีๆนะ เอามาเล่าสู่กันฟังหรือท่านจะแลกเปลี่ยนว่า เฮ้ยรายการนี้มันน่าจะพูดอย่างนี้นะอ่าก็ส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาคุยกับเรานะครับ
โอ้ ไม่ดีเลยรายการใจเขาใจเราอยากให้พัฒนาขึ้นไปยังไงอ่าพูดได้หรือว่ารายการดีมากเลยก็ได้
อ่า ถูกต้อง ดีได้ ให้เราปรับปรุงยังไง ให้ส่งยิ้มอยู่ตลอดเวลาจะเหมือนคนบ้าไหมอะไรเงี้ย
<laughs> นะคะก็คือบอกได้หมดเลยจริงๆแล้วเราเรียกได้ว่าเราเปิดเปิดใจอะเปิดใจคุยกันนะนะคะ
ใช่ ใช่ สัปดาห์ที่แล้วเรายังมีเรื่องความสวยความงาม
ใช่ค่ะ
ก็คือยังเรื่องของ อยากร่ำอยากรวย อยากมีเสน่ห์สุภาพสตรีก็อยากสวยก็ยังมี <laughs> ยังมีหลอกอีก
ค่ะ
เมื่อก่อนนะมอนแปลงร่าง
อ๋อมอน
นะครับใช่ไหมอันดับต่อมาอ้าวพุทธิศักดิ์คลินิก
อ่า
จริงๆจริงๆชื่อมันจะเพี้ยนๆนะครับ
คือเป็นการลอกเลียนแบบใช่ไหมเป็นการลอกเลียนแบบสถานเสริมความงาม
สถานเสริมความงาม ปรากฏว่าอันนี้เป็นเรื่องของพระอ้าว
ค่ะ
อุตริทำคนละอย่างกับความเป็นพระอีก
ถูก
นะครับมีการหลอกลวงให้ผู้คนไปลงทองที่หน้า
ค่ะณหน้าทองอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ
เขาเรียกหน้าหน้าทองนะครับนี่
ณหน้าโอ้
พุทธิศักดิ์คลินิกวันเน็ตนี่
ย เป็นการมาร์กหน้าเลยนะเนี่ยอันนี้มาร์กหน้าด้วยทองอันนี้เหมือนแม่ชีเลยนะ
มาร์กหน้าด้วยทองคำ
ค่ะ
แล้วก็หลอกลวงคือพฤติกรรมก็อย่างที่บอกเพราะเท่าที่ผมผม
อ้าวเกดนึกว่าเป็นแบบพระองค์เดียวซะอีกอันนี้เป็นแบบหลายองค์เลยนะท่านรองนะค่ะ
ตรวจสอบ ครับ ก็ก็มาร์กหน้าโดยใช้น้ำมันจันทร์ไปทาไว้ก่อนใช่ไหม
อ๋อค่ะค่ะ
พอทองทาลงไปมันก็ซึมเข้าไปแล้วก็เสกคาถา
อ๋อ
ยังมีคนถูกหลอก
เปรี้ยง ค่ะ
และยังเสียตังค์เสียเงินเสียทองไปอีกโอ้โหนี่คุณหน้าคุณจะต้องใช้ทองเท่าไหร่ทองกี่บาท
ค่ะ
ก็คิดไปดูบาทเท่าไหร่ก็ว่า
อันอันอันทองคำเปลวหรือเปล่าหรือว่าทองเป็นแบบ
ก็ทองคำมีสองแบบ
อ๋อค่ะค่ะ
จริงๆทองคำแบบนี้ทองคำแบบที่แบบนี้มันมีสองทองทองคำเปลวสังเคราะห์
อ่าค่ะ
กับทองคำบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นอีกเรื่องนึง
อ่า โอ้
แต่เขาบอกว่าเขาบอกว่านะจริงเท็จผมไม่รู้ว่า หมายว่าถ้าพอมันซึมลงไปแล้วมันก็ทำให้หน้าใสจริง
อืม
แต่ไม่ได้หมายว่ามันจะใสอยู่ตลอดเวลานะ
ค่ะ
มันอาจจะมีผมไม่รู้ว่าทาง
มีเอฟเฟกต์อะไรมั่งค่ะ
อย. ทางอย.ได้ได้ให้ ได้การันตีหรือยังแต่ผมยังเชื่อว่าอะไรก็สู้ธรรมชาติไม่ได้
อ่า ค่ะแล้วอย่างนี้ต่อพอมาร์กหน้าเสร็จแล้วก็มีได้รับบทสวดอย่างนี้เหรอคะ
ก็หลอกลวงกันไปอ่ะ
แล้วต้องเสียเงินเยอะไหมอ่ะ
ท่องคาถาไปเสียเงินก็ตามจำนวนทองอ่ะอยาก
โอ
อ้ยากหน้าทองเยอะก็ต้องใส่ทองเยอะหน่อย ถ้าครูเยอะหน่อยหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้
อ๋อ
เพ่นกันแนบแล้วตอนพอตำรวจมาพอเป็นข่าวตำรวจจะบุกจับตอนนี้
นี่ไงบุกมาแล้วเลย
หลบหนีไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
อ๋อค่ะ
นี่เป็นพระนะไม่ได้อยู่ส่วนพระ
ค่ะ อืม
แต่โยมนะสิ
อ้าวแล้วทำไมเป็นพระแล้วทำไมไม่อยู่ที่วัดล่ะ
ก็เขามีวัดสำนักของเขาไง
อ๋อมีเป็นตำหนักเงี้ยเหรอ
อืม อันนี้อย่าไปลงลึกเลยนะเพราะเดี๋ยวมันจะกระทบไปพุทธศาสนา
<laughs> อยู่ที่ไหนอยากจะไปอยากจะไปดูมากเผื่อจะหน้าหน้า
ใช่ไหม ไม่ต้องไม่ต้องเลยนะ
<laughs> นี่ไงนี่ไงหน้าทอง
ยังมี
อันนี้ทองจริงเลยนะ
อันนี้อันนี้ที่ไปแจ้งความหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
คือกำลังหน้าทองไปแจ้งความเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
อันนี้ทดสอบหรือเปล่าเอ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่เอาไปไม่ได้
อ อันนี้ชมรมพิทักษ์ความ
ยุติธรรม
ยุติธรรม
อ่าอันนี้เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน
อ่าของคุณคุณผู้ชายพิทักษ์ความยุติธรรมมั่ง
ล่อล่อจับล่อจับ
พบการทำผิดอะไรก็แต่บอกมา
บอกมาเลย
จะบุกจะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในการที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับทุกเรื่อง
แสดงว่าได้วางแผนกับตำรวจและทีมงานแล้วเรียบร้อยก็คือมีการ
ใช่ ใช่ ก็นี่เป็นอนุสติเตือนใจพี่น้องประชาชนผู้บริโภคเหมือนกันนะครับว่าในเส้นทางที่ท่านยังดำรงชีวิตอยู่
ค่ะ
ยังมีการหลอกลวงอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ค่ะ
เส้นทางใดๆก็แล้วแต่มิจฉาชีพก็ยังมีอยู่เสมอ
อ๋อแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่ารูปภาพเนี่ยมันหลุดมาจากทาง Facebook ซึ่งเป็น Facebook ที่เรียกได้ว่าเป็นเอ่อ
ใช่
Facebook ต่อต้านงมงาย
ตอนนี้ลูกเกดมีเยอะแยะเลยมีหนังสือออกอีก
ค่ะ เราออกว่าไง
ถ้าต้องการอยากรวยอยาก
อ๋อ
สามีรักสามีหลงอยากมีแฟนหลงให้ไปติดต่อตรงตรงนี้เต็มไปหมดไปดูมีเป็นออกเป็นหนังสือก็มี
อืม มีเป็นเลขไหมมีเป็นเลขไหมคะ <laughs> บอกว่าเลขงวดไหนเด็ดยังไงมีหมดนะ
อ่ะโอเคก็เล่าสู่กันฟังไป
ค่ะ มากันอีก
มากันอีกจริงๆวันนี้อย่างที่บอกนะผมผม ขามาเข้ารายการเนี่ยผมมีความรู้สึกมีเรื่องเศร้ามีเรื่องเศร้าสลดที่
ค่ะ
ที่จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนบางส่วนก็อาจจะรู้แล้วนะครับแต่ว่าเราอยากจะนำเสนอเพราะว่า มันเป็นเรื่องกระทบกระทบกับผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เกี่ยวพันอยู่ในชีวิตประจำวันเราแล้วก็เป็นเรื่องเศร้าสลดที่ที่น่าเสียใจมากก็คือเรื่องของ ข่าวที่มีอุบัติเหตุเกี่ยวกับนักเรียนในร้อยตำรวจ
โอ้เป็นเยาวชนของชาติด้วย
ไปกระโดดร่มนะครับตามหลักสูตรของเรียนร้อยตำรวจแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
ค่ะ คือเป็นเอ่อนักเรียนในร้อยโรงเรียนสามพรานซึ่งก็เป็นโรงเรียนเดียวกับท่านรองด้วยเป็นเป็นรุ่นรุ่นน้องเลยใช่ไหมคะท่านรองรุ่นไหน
สองนาย ใช่ใช่ รุ่นน้องรุ่นน้องรุ่นน้อง ผมรุ่นสามสิบห้า
อันนี้เป็นรุ่นหกสิบหกสิบเก้าอ๋อนะคะ
ใช่ อย่าลืมนะรุ่นรุ่นหกสิบเก้านะครับ
ค่ะอืมนะคะ
ผมผมรุ่นสามสิบห้าก็ห่างกันกี่ปีอ่ะ
นิดเดียวเองนะคะ
สาม
นิด
ซีรีส์สาม
อืมซีรีส์สามกับซีรีส์หก
กับซีรีส์หก
<laughs> นะคะ
แสดงว่าเป็นรุ่นลูกหลานมั้ง
แต่ว่าอีกนิดนึงจะเป็นซีรีส์เจ็ดแล้วนะเนี่ย
เออรุ่นลูกรุ่นลูก
ค่ะนะคะ
ก็คือ คือคือฟังดู ฟังดูเฮ้ยรุ่นลูกรุ่นหลานวะเนี่ย
<laughs> เทียบเคียงกันไม่ออกเอาเป็นรุ่นน้องรุ่นน้องแล้วกันอืมค่ะ
ฟังดูฟังดูแล้วมันก็เป็นเรื่องเศร้านะครับ เหตุเกิดเมื่อเช้านี้เอง
ใช่ค่ะ
นะครับ
นะคะเป็นเรื่องราวที่น่าตกใจมากๆเลยคือก่อนอื่นเลยที่จะลงลึกเนี่ยขอถามนิดนึงว่าการกระโดดร่มเนี่ยมันเกี่ยวอะไรเหรอคะท่านรองกับตำรวจเนี่ย
มันเป็นหลักสูตรมันเป็นเป็นมันเป็นหนึ่งหนึ่งเขาเรียกหนึ่งในวิชาของหลักสูตรนักเรียนร้อยตำรวจ
อ๋อเป็นหลักสูตรที่ อ๋อที่ต้องเรียนที่ต้องแบบจด
ใช่ในในสี่ปีนี้จะต้องมีหลักสูตรการต่อสู้หลักสูตรอะไรบ้างเนี่ย
ปีไหนอะคะต้นเรียนเรียนตอนปีไหน
มัน ปีปีสองโดดร่ม
ปีสองกระโดดร่มอ๋อค่ะ
ก็คือเอาข่าวก่อนแล้วกันนะครับข่าววันนี้ก็คือช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
ได้ค่ะ
ก็มีการกระโดดร่มตามหลักสูตรของนักเรียนร้อยตำรวจชั้นปีที่สองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ค่ายนเรศวรหัวหินนะครับค่ายพระรามหกเดิม
อืม ค่ะ
คือเรียกชื่อสองอย่างนะครับ
ค่ะ
ค่ายพระรามหกนะครับที่อำเภอชะอำ
ค่ะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
จังหวัดเพชรบุรีนะครับ การส่วนมากเราจะคิดว่าหัวหิน
อ่าไม่ใช่
ค่ายพระรามหกที่หัวหินนะครับ
ใช่ไหมคะค่ะ
ก็คือ ตรงนี้เป็นที่หลักสูตรการฝึกไม่ว่าจะเป็นตชดของตำรวจก็เลยเป็นสถานที่ฝึกอบรมของตำรวจ
อ๋อตำรวจตระเวนชายแดน ค่ะ
ของตำรวจตระเวนชายแดนและของของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ฝึกโดดร่มก็ใช้ที่นี่กันทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
นักเรียนในร้อยตำรวจทุกรุ่น ก็จะฝึกที่นี่นะครับ
อืมอ๋อคือต้องมากระโดดที่นี่ท่านรองก็กระโดดที่นี่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อค่ะ
หลักสูตรการกระโดดร่มเนี่ยก็จะจะฝึกกันที่นี่ทุกรุ่นนะครับแล้วก็มีการกระโดดกันมาตั้ง
ค่ะ
ตั้งหลายรุ่นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รุ่นไหนๆก็แล้วก็จะมีการหลักสูตรประมาณหนึ่งเดือน
ก็กระโดดมาหกสิบเก้ารุ่นแล้วเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมคะอืม
ก็ สมัยผมนะครับผมนักเรียนร้อยหน่วยรุ่นสามสิบห้านะครับสมัยนั้นก็
ค่ะ
ก็การฝึกนี่ก็เราเราจะมีการฝึกมีเตรียมความพร้อม
อืม
นะครับ หลักสูตรการฝึกนี่จะมีการเตรียมความพร้อมของร่างกายนะครับ
เตรียมยังไงบ้างคะ
อุ้ยจะต้องตอนเช้า ตอนเช้าต้องวิ่งออกกำลังกาย
อ๋อ คือเป็นโรงเรียนประจำใช่ไหมคะก็ต้องตื่นมาตั้งแต่
ถูกต้องถูกต้องก็คือก็ต้องอยู่นั่นประจำอยู่แล้ว
ตีสี่ตีห้ามาออกกำลังกายกันอ๋อค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง ก็มีการ training ตอนเช้าหมายว่า train ร่างกายเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะมีหลักสูตรการฝึก
ค่ะ
ฝึกจนแบบได้ที่อ่ะคือหมายว่าก็จะมีมี
อืม
วิธีการฝึกหลายรูปแบบก่อนที่จะเข้าไปสู่การกระโดดนะ
ค่ะ
คือก็ต้อง train ร่างกายมีความพร้อมอยู่เสมอทุกวัน
ค่ะ
เช้าบ่ายนะครับและค่อนข้างจะฝึกหนัก
ค่ะ ค่ะ
เพราะร่างกายทุกคนจะต้องแข็งแรงแล้วก็มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ
ถูกต้อง ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมี มีทดลองกระโดดหอ อันนี้ลักษณะการบังคับร่มนะครับก็จะมีการบังคับร่มหมายความว่า
คือจะมีครูสอนอยู่
ถูกต้องมีครูมีครูก็มีเครื่องบินจำลองนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็จะมีการเข้าไปนั่งเครื่องบินจำลองเวลาจะกระโดดออกจากประตูจะเดินยังไงก็มีการ train ตั้งแต่ทดคือเอาจนคล่องอ่ะ
อ๋อเราต้องยังไง ลมมายังไงต้องมียังไงค่ะ
เอาจนคล่องวันโอ้โหไม่รู้กี่รอบนะครับแต่ละแต่ละเขาเรียกแต่ละสถานี
อืม อ๋อนี่ไงก็นี่ประหนึ่งว่าลอยอยู่บนอากาศ
นี่นี่ อ่านี่คือคือการฝึกร่มคือลอยอยู่บนอากาศลักษณะแบบนี้นะครับแช่ไว้นะครับแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ก็หมายว่าถ้าลงมาเนี่ย จะสังเกตว่าตรงตรงหน้าอกนี่ก็คือชูชีพ
ค่ะ
เขาเรียกร่ม reserve ร่ม reserve ที่สมมุติว่าถ้าฉุกเฉินถ้าร่มตัวบนไม่กลางเนี่ย
คือร่มสำรอง
ใช่เราต้องกระตุกใช้ใช้มือนี่เขาเรียกร่มกระตุกเองตัวนี้เขาเรียก
ค่ะ ค่ะ
reserve ตัวนี้
อ๋อ
มือต้องมือสองมือเนี่ยอันนี้คือท่า ท่าที่จะเช็คเฉยๆแต่จริงๆถ้ามือต้องมากอดที่ร่ม reserve เอามือเนี่ยเกี่ยวไว้เพื่อที่จะดึงถ้าเกิดไม่ไม่กางต้องกระตุกทันที
จับไว้ อ๋อถ้าไม่กลางอ๋อค่ะ
นะครับ ต้องกระตุกทันที นี่ถ้าถ้าสมมติว่าเวลาลอยร่มมาจากกลางอากาศก็จะเป็นท่านี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้การบังคับร่มเนี่ยมือจริงๆมือสองข้างจะต้องมากระตุกตัวหน้าตัวแล้วแต่ลมการกินลม
อ๋อ
จะบังคับซ้ายขวาเนี่ยมันจะมีสายสายร่มเห็นไหมสายร่ม
อ๋อมันจะมีเหมือนอ๋อเราบังคับได้
อันนี้คือการฝึกอยู่กับที่ก่อนหมายความว่าห้อยไว้แล้วก็ครูฝึกก็จะอธิบายว่านี่การบังคับอย่างนี้นะลงมาจะต้องดึงสายตรงไหนจะต้องกระตุกตรงไหนก็จะอธิบายตรงนี้
ค่ะ อ๋อ
นี่เขาเรียกว่า การฝึกจะมีหลายสถานี
หมายถึง
นะครับ <coughs> สถานีที่หนึ่งก็นี่ในการบังคับร่ม
อ๋อค่ะ
สถานีที่อยู่เป็นเครื่องบินจำลองก็อีกอีกสถานีหนึ่ง เครื่องบินจำลองหมายความว่าทุกคนจะต้องไปนั่งในเครื่องบินจำลองแล้วก็มีประตูออกด้านหลัง
อ๋อ
เวลารอจะโดดจะต้องเดินไปยังไงโดนไปปุ๊บเสร็จจะต้องฟังคำสั่งเป็นไง
ค่ะ
อ่าเวลาโดดลงมาก็ พอเราโดดลงมาโดดลงจากเครื่องบินจำลองก็โดดฟุบลงมา ก็ต้องทำท่าเอามือแตะที่
อ๋อลองกระโดดให้ดู อ๋อ
ที่ที่ร่มสำรองที่ตรงอกเดียวคือกอดเหมือนกอดอ่ะ
ล่มสำรอง นี่ไงคือแบบว่าต้องต้องประหนึ่งว่าอยู่ลงจากเครื่องบินจริงๆ
อ่า อันนี้เป็นอีกสถานีหนึ่งที่
อันนี้คือ
สถานีโดดหอ
อ๋อนี่โดดแล้ว
โดดหอนั่นนี่คือหลังจากที่ฝึกข้างล่างเรียบร้อยแล้วก็จะไปทดลองโดดหอเหมือนนี่โดดมาหอจากก็โดดจากเครื่องบินจริงเหมือนอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
โดดลงมาก็จะมันก็จะเห็นสภาพว่าไอ้คุณมา
อืม
คุณเช็คยังไงอัพคือหมายว่าพอปุ๊บเสร็จลงมาปุ๊บเสร็จ
ค่ะ
นะครับ
อืม
เวลากระโดดลงหอปุ๊บเสร็จพอดู one two ที่กันหนึ่งสาม go สมมติ go นะฮะ
ไปเลยอย่างงี้
พอ go มาบอกมาปุ๊บก็ นักเรียนผู้ผู้ฝึกผู้กระโดดเนี่ยจะต้องนับ
ค่ะ
one thousand two thousand
อ๋อ
three thousand คือนับสามวินาทีสี่วินาที
อืม
one thousand two thousand three thousand four thousand check canopy เช็คก็คือเช็คว่าเครื่อง
อ๋อ
ร่มกลางหรือเปล่าร่มกลางเราต้องแหงนหน้าขึ้นไปข้างบนเช็คว่าเฮ้ย
กลางไม่กลาง
ร่มกลางหรือเปล่าถ้าไม่กลางต้องรีบเอามือกลับมาที่เดิม
อ๋อเปิด
กระตุก
กระตุกร่มสำรอง
ตรงหน้าอกทันทีร่มสำรองทันที
อ๋อเหรอคะ
สติต้องมีอย่างนี้นี่ก็ฝึกจนเคยชินทุกวันนะ
อ๋อมีต้องมีสติทุกอย่าง อ๋อฝึกทุกวัน
นี่อย่างเงี้ยโดดวันละไม่รู้กี่รอบอ่ะ
อ๋อไม่ได้แบบว่าเรียนปึ๊บเดียว
แป๊บเดียวแล้วไปเลยไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
ฝึกเป็นเดือน
อ๋อฝึกเป็นเดือน
แบบนี้กระโดดนี่วันละสิบรอบเลยป่ะ
ก็เหมือนวิชาหนึ่งเลยว่าง่ายๆเรียนแต่อย่างเดียวเลยกระโดดร่ม
ใช่ ต้องโดด อย่างเงี้ยต้องต้องกระโดดหอนี่จนชินจนแบบไม่กลัวและไม่กลัวความสูงแล้วก็สองก็คือลงมาแล้วก็สามารถ
อืม
นี่คือลักษณะการอยู่บนเครื่องบินนะครับเวลานั่งรอโดด
อันอันนี้ อ่าแล้วทำไมใส่ชุดทหารล่ะคะเป็นนักเรียนตำรวจ
เอ้ยฝึกเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อเหรอ
ตัวอย่างนี้ตัวอย่างนี้ตัวอย่าง
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
นี่นี่คือตัวอย่างของนักนักบินนักกระโดดร่มก็จะเป็นทรงนี้นะครับก็มีหมวกกันน็อก
อ๋อมีหมวกกันน็อก
นะแล้วก็มีมีร่มร่มใหญ่นี่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ
ร่มใหญ่ที่สำหรับอ่ามันก็เรียกร่มกระตุกเองมาก็เครื่องบินช่วยกระตุกให้ก็มีสลิงก็ช่วยกระตุกให้
จะ ค่ะ
แล้วก็ที่หน้าอกเนี่ยเขา
อ๋อ
reserve
ค่ะ
reserve
reserve ค่ะโอเค
ใช่ นี่คือ คืออยู่บนเครื่องบินรอกระโดดเวลาขึ้นเครื่องจะนั่งเป็นแถวเงี้ย ก็จะลุกขึ้นไปทีละคนปึ้งปึ้งเดินไปเลยเดินก็จะมีราวอยู่ตรงกลางใช้เกี่ยวขอสลิงปึ้งเข้าไป
อืม
เพื่อที่จะกระตุกข้างหลังไง
อืม
อันนี้คือ ถ้ากระโดดเขาเรียกกระโดดตามปกตินะครับแต่ถ้าพวกดิ่งพสุธาคนละอย่างจะไม่มีกระดิ่ง
ค่ะ อ๋อ
ดิ่งพสุธานี่ก็คือไม่ต้องมี
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ต้องมีสลิงข้างหลังเลยไม่ต้องมีก็คือพอถึงยืนตั้งเครื่องก็ฟิวลงไปก็เหินเลยื
อ๋อ อ
อันนี้เขาเรียกผู้มีความชำนาญเป็นพิเศษแล้วคนละแบบกัน
ม ก็คนละแบบอีก ค่ะ
หลักสูตรของนักเรียนร้อยตำรวจก็จะมีอย่างที่บอกว่ามีสถานีที่ มีสถานีกระโดดหอนี่เป็นสถานีคือสุดท้ายก่อนที่
จะกระโดดจริง
กระโดดจริงนะครับนี่นี่ดิ่งพสุธา
อันนี้กระโดดจริงเหรอ อ๋อนี่คือดิ่งพสุธา
นี่ดิ่งมาเห็นไหมจะไม่ค่อยมีสายเลยเลยก็คือตัวดิ่งก็คือไปลงเลยอันนี้ผู้ชำนาญการเท่านั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ร่อนได้เลยแต่ว่าความความสูงจะสูงมาก
โอ้น่ากลัว
นะครับ
<laughs> ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
คือหลายหมื่นฟิตไงตรงเนี้ย
ฟุตเหรอคะเออ
แล้วก็เขาจะร่อนไปแบบตาม
เหมือนเป็นเครื่องบินเลย
ดูสถานการณ์เลยร่อนสามารถร่อนได้เนี่ย
เหมือนเป็นนกบินได้เลยเนาะเก่งจัง
สามารถร่อนได้ตีลังกาหมุนเหมือนได้หมดแต่ว่าสติต้องเก่งมากพวกนี้
อืม ต้องมีสติ
ต้องขึ้นเป็นพันๆอ่ะ
อืมอืมค่ะ
โดดเป็นพันๆครั้งเลยนะ
โดนมาแล้วเป็นพันๆครั้งใช่ไหม
เออไม่ใช่น้อยๆนะ
ค่ะ
แล้วต้องโดดทุกพวกนี้ต้องฝึกทุกวัน
ค่ะ
คือคือต้องทำเรียกทำชั่วโมงบินทำรอบทุกวันนะครับ
อื ม
กว่าจะได้ปีกมาแล้วนะแต่ที่โรงเรียนนักเรียนร้อยหมดเนี่ยจะต้อง อย่างผมนี่กว่าจะได้ติดปีกนะกระโดดหกครั้งนะ
ค่ะไหนได้ปีกอยู่ไหนคะท่านอ๋อปีกอยู่นี่นะคุณผู้ชมอ่าตัดมาหน่อยปีกอยู่นี่ถึงได้ปีกใช่ไหมคะ
นี่กระโดดกระโดดหกครั้งนะครับ หกครั้งนะครับ
โอ้
กระโดดหกรอบเสี่ยงตายไปหกรอบ
ก็เลย <laughs> ก็เลยต้องกระโดดบ่อยๆจะได้ปีกใหญ่กว่าเดิม
เสี่ยงตายไปหกเสี่ยงตายไปหกรอบนะครับ
อื
อย่างที่บอกนะครับลงลงเนี่ย
ม
นะครับเวลาเวลาเราลงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าเราเตรียมตัวอยู่ที่ประตูเราก็จะแตะอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
พอพอพอได้ ได้เวลาปุ๊บเสร็จครูฝึกก็จะโก้ใช่ไหมโก้ก็คือปุ๊บเสร็จพอโดดลงไปปุ๊บเนี่ยมือเราต้อง
อืม
เกาะตรงนี้เลย
อ๋อจับไปเลยที่ร่มสำรอง
แล้วเกาะตรงนี้แล้วก้มทำหัวแล้วก็นับ
อืม
นับ one thousand two thousand three thousand four thousand check canopy ก็คือเช็ค
ค่ะ
เช็คดูร่มว่ากางหรือเปล่า
อ่า
แล้วกลับมาที่เดิมนั่นนั่นนั่นเห็นไหม
ค่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่แหละนี่แหละนี่แบบนี้แหละแบบนี้แหละครับนี่ดูตัวอย่างนะ
กระโดดไป
ครับ
one thousand two thousand ก็อา
เนี่ยฮะ go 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 นี่ค่รูฝึกก็จะตบตูดตบตูดตบตูดไม่ลงถีบเลย
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> ก็เนี่ยเห็นไหมตามเดินตัวตามเนี้ยครับเนี่ยไปนี่
<laughs> อ๋อไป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 อันนี้ไงกลาง
นี่คือตัวอย่างเลยนี่ครับ
อันนี้ก็กลางอะนะ
กลางก็คือเครื่องบินกระตุกให้ไงมันจะมีสลิงตามหลังไปกระตุกมันจะน่ากระตุกโดยโดย
อ๋อ ค่ะ
โดยสายสลิงเนี่ยกระตุกปึ้งกระตุกล่มมันจะกางเองเลยเพราะเพราะเราไม่ได้กระตุกไง
อ๋อนี่คือมีเครื่องบิน อ๋อค่ะ
เนี่ยเนี่ยนี่คือตัวอย่างนะครับนี่ชัดเจนเลยครับนี่โอ้โหถ่ายมาให้เห็นเลยเนี่ย
อืม
นี่แหละครับคือหลักสูตรนักเรียนร้อยที่กระโดด
อันนี้ก็คือไปตามสลิงเหรอคะนั่นคือมีสลิงอยู่เหรอข้างหลังไม่มีอันนี้คือไปไปตามทางเอง
ไม่มีไม่มีก็ลงไปแล้วก็จบแล้วไง สลิงไม่อยู่ในราวเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
อ๋อไม่เกี่ยวอ๋อก็จะไปตามทิศเลย
ใช่ก็นี่ก็ลงพอลงไปแล้วมันก็ร่มก็จะกลางนี่เขาเรียกพาราชุตนะครับ
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยนี่คือกลางตามปกติ
ค่ะ ค่ะ
ร่มกลางตามปกติก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดฉุกเฉินปุ๊บเนี่ยเราต้องกลับมาที่ร่มตัวเราเองแล้วกระตุกตึ้งทันทีเลยเราเรามีระยะเวลาอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่เพราะว่า เอ่อ มันจะไม่สูงเหมือนดิ่งพระสุธานะครับ
ค่ะ
นี่คือร่มพาราชุตที่เราใช้
อ๋อ
ใช้ไฟฝึกฝึก
แล้วก็ลงมา
ฝึก นี่ลงวิธีการลงนะครับก็จะลงมาเงี้ยก็คือค่อยๆลอยลอยลอย
ก็ดีนะถ้าลองชมวิวไปด้วย
ถ้าถ้าลมไม่แรงนะถ้าลมไม่แรงก็จะไม่เป็นไรเห็นไหมถ้าลง
โอ้ย
เนี่ยลงแบบนี้นี่
โอ้ยโอ้ย
ถ้าลงก็มีฝึกอีกนะ
เอา
ต้องเท้าชิดนะครับเท้าต้องชิดกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเก็บเก็บคองอเข่าเขาเรียกเก็บคองอเข่าหมายว่าคอนี่ต้องกดหัวนี่
เก็บหัวเข่า โอ้ ยค่ะ
ต้องหดคอไว้อย่างนี้เก็บคองอเข่ามือต้องพร้อม
ค่ะ อ๋อกอดกอดไว้
ไม่งั้นหักเลยครับ
อ๋อใช่สิคะนั่นนี่ไง
นะครับเขาเรียกเก็บคองอเข่าเนี่ยต้องม้วนตัวด้วยนะพอลงปุ๊บ
เดี๋ยวดูนะ นั่นไงนั่นไง ปึ้งอ๋อ
เห็นไหม ครับ
นะคะโอ
ครับนี่คือตัวอย่างนะครับยังมียังมีตัวอย่างนี้ก็มีเอาบอร์ดไปลองแต่สมัยผมไม่มี
้ ไปไปลองทำไมอ่ะ
ก็เผื่อไปลองเพื่อนๆไงที่ไปรอรับเผื่อเฮ้ยเฮ้ยลงไอ้ลงที่นุ่มๆหน่อยเพราะพื้นมันค่อยมันไม่ค่อยมั่นคง
อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่คือแบบแกล้งเล่นกันไม่มีอะไร
จะก็คือไปช่วยไงไปช่วยอ่าไปช่วย
เออช่วยได้อ๋อช่วยได้ช่วยได้อ๋อ
เห็นไหมรับรับเพื่อนรับไม่ทันก็มีเลยนี่ตัวอย่างนะครับ
ลำบากกว่าเดิมเลยค่ะ
อันนี้คือไปช่วยกันแต่ไม่ได้ไปทุกคนหรอกก็คือเพื่อนๆอาจจะไปรอรับกันไงบอกเอาบอร์ดไปลองรับหน่อยจะได้ลงนิ่มๆอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
นี่คือตัวอย่างอ่ะต้องเบรกแล้ว
อืม อ่านะคะอ่ะยังไม่หมดเพียงแค่นี้คุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเราได้อยู่กับผู้ที่เรียกได้ว่ามีประสบการณ์จริงๆจากการโดดร่มอ่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ยังไม่หมดแค่นี้เรา มีประสบการณ์ ครับเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟัง ครับผม